หมวด4สุดท้ายธรรมานุปัสสนาก็จะมีเริ่มด้วยขั้นที่13ซึ่งให้ศึกษาว่า จักตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้า ศึกษาว่าจักตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก แล้วต่อไปขั้นที่14ว่าศึกษาว่าจักตามเห็นความคลายออกหายใจเข้า ศึกษาว่าจักตามเห็นความคลายออกหายใจออก15ศึกษาว่าจักตามเห็นความดับหมดไป หายใจเข้าและศึกษาว่าจักตามเห็นความดับหมดไปหายใจออกและสุดท้าย16ศึกษาว่าจักตามเห็นความสลัดคืน เสียได้หายใจเข้า ศึกษาว่าจักตามเห็นความสลัดคืนเสียได้หายใจออกมี4ขั้นด้วยกัน แต่ในการที่มาปฏิบัติในระดับธรรมานุปัสสนานี้ เราก็ผ่านมาถึง12ขั้นแล้วแล้วก็ในแง่ของตัวสติปัฏฐานก็ผ่านมา3อย่างหรือ3หมวด กายานุปัสสนาผ่านมา เวทนานุปัสสนาผ่านมาจิตตานุปัสสนาผ่านมาหมดแล้ว เมื่อผ่านมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็เป็นการที่ว่าเราได้มีขอบเขตของสภาวธรรม หลากหลายอย่างยิ่งที่จะมาให้เราพิจารณา ตั้งแต่กายสังขารจิตสังขาร มาเรื่องอกุศลถึงกุศลธรรมระดับสูงจนกระทั่งถึงเรื่องฌานองค์ฌานต่างๆสภาพจิตที่มีปราโมทย์มีสมาธิ เราก็ผ่านสภาพเหล่านั้นมาจนกระทั่งว่า เรา บังคับให้มันเกิดขึ้นมาก็ได้ อันนี้ เมื่อเรามี สภาพจิตอย่างนี้ให้เราดูได้มากมายแล้วก็เราก็มีองค์ธรรมที่มันอยู่ในสภาพจิตเหล่านั้นเราก็เข้าไปดูองค์ธรรมที่อยู่ในจิตอย่างนั้นบ้าง ก็เท่ากับว่าเรามีความพร้อมอยู่มากแล้ว เราก็สามารถที่จะ ย้อนไปย้อนมาโดยผ่าน การกำหนดพิจารณาตั้งแต่ขั้นที่1มาถึงขั้นที่12เนี่ย ไปไปมามาดูแล้วก็ตอนนี้ เราก็เปลี่ยนใหม่ การดูของเราตอนนี้เรามาดูตัวธรรม ตัว สิ่งที่ดีที่ชั่วอะไรต่างๆกุศลอกุศลที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราแทนที่จะไปดูสิ่งอื่นอย่างที่ผ่านมา ก็นี่ก็เท่ากับเลื่อนมาอยู่ในธรรมานุปัสสนา แค่นี้เราก็ดูโดยที่ว่า วิธีดูของเราตอนนี้ท่านให้ก้าวไปถึงขั้นว่า ดูสภาพความเป็นจริงของสิ่งที่มีอยู่ในจิตใจของเราในชีวิตของเรานั้นเลย สิ่งที่เราได้พบเห็นผ่านมาในการปฏิบัติที่ว่ามีมากมายนี้ เราตรวจดูโดยน้อมไปดูในแง่ของ สภาวะความเป็นจริง ก็จะเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สภาพจิต หรือสิ่งที่กำหนดพิจารณาทุกอย่าง ที่เราผ่านมาเนี่ย เราเข้า ขั้นโน้นผ่านขั้นนี้มาออกไปสู่ขั้นนั้น เมื่อมองในแง่หนึ่งตามความเป็นจริงก็เห็นความเกิดขึ้นความดับไปหรือความปรากฏขึ้นแล้วก็ความหายไป ตอนนี้ จิตของเราก็โน้มไปดูในแง่ของความเกิดดับนี้ก็เห็นความเกิดดับ อันนี้ก็คือ ข้อปฏิบัติขั้นต้นที่เป็นขั้นที่13ในธรรมานุปัสสนาคือ ศึกษาว่า จัก ตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้าศึกษาว่าจักตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก อันนี้ก็เรามีสิ่งที่จะให้ดูพร้อมแล้วก็เราก็สามารถเห็นได้ชัดเจนจากการที่เราจะ เข้าออกผ่านขั้นตอนต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มองดูในแง่ของความเป็นจริงที่เกิดดับนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจน อันนี้ก็เป็นการเห็นจากของจริงที่มันปรากฏขึ้นในการเจริญวิปัสสนาเราก็เห็นความเกิดดับนั้น เอาจิตที่บังคับหัดไว้ดีนั้นมาศึกษาดูความจริงของสภาพ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นธรรมะแล้วเราก็เห็นอนิจจังนั้นเมื่อเราเห็นอนิจจังแล้วมันก็เป็นตัวต้น ตัวเบื้องต้นที่จะนำไปสู่การเห็นทุกขังและอนัตตาต่อไปก็หมายความไม่ใช่หยุดเฉพาะอนิจจังเท่านั้นเห็นความเกิดดับแล้ว ก็เห็นสภาวะความจริงที่ สิ่งเหล่านั้นสภาวะธรรมเหล่านั้นที่เราผ่านที่เราประสบในการปฏิบัติ ล้วนแต่ถูกความเกิดดับบีบคั้นคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้มันก็เปลี่ยนก็สลายแปรไป แล้วก็ทั้งหมดนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งสิ้น มีความสัมพันธ์กันในเชิงเหตุปัจจัยอาศัยเหตุปัจจัยเกิดดับ มันก็ไม่มีเป็นตัวเป็นตนเราก็เห็นกระแสความเป็นไปของ ความเป็นไปตามเหตุปัจจัยซึ่งถ้าเราดูชัดเข้าไปพิจารณาลึกซึ้งก็จะเห็นความเป็นไปตามหลักปฏิจจสมุปบาทด้วย ก็ดู ความเป็นไปความเกิดดับอะไรต่างๆเหล่านี้ ให้คล่องแคล่วจัดเจน มีความชำนาญ นี่ก็เป็นเรื่องของธรรมานุปัสสนาในขั้นที่หนึ่ง ทีนี้พอเรา ปฏิบัติโดยโน้มจิตไปในแง่ของการมองความจริงแบบนี้เห็นอนิจจังอยู่ตลอดเวลาแล้ว พอเห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลายที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องที่เราประสบการณ์ทุกอย่างจิตมันก็พร้อม พร้อมอะไรคือพร้อมที่จะคลายออก พร้อมที่จะ ถอนความยึดติดถือมั่นได้ พอจิต มีความพร้อมเริ่มคลายออกไปเราก็ เปลี่ยน เราก็หันมา ตามดูเห็น ความคลายออกนี้ คล้ายๆว่ามาสัมผัสกับ สภาพความเป็นจริงของความคลายออก ซึ่งเป็นผลจากการเห็นอนิจจังนั่นเอง นี่ก็เท่ากับว่าการที่เราเห็นไตรลักษณ์ เมื่อเห็นอย่างเพียงพอชัดเจนพอสมควรแล้ว จิตใจก็ถึงภาวะที่พร้อมจะคลายออกจากความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆความรู้สึกยึดติดถือมั่นนั้นก็คลายออกค่อยๆจางไป ก็ตามดูเห็นความจางคลายที่เกิดมีเป็นไปอยู่ในจิตใจของตนเองนั้นตอนนี้จึง เข้าสู่ข้อปฏิบัติขั้นที่14ที่บอกว่าศึกษาว่า จากตามเห็นความคลายออก หายใจเข้า ศึกษาว่าจะตามเห็นความคลายออกหายใจออกนี่ก็ดูตามสภาพที่เป็นจริงแต่มันเป็นสภาพผลที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ ในเชิงที่ว่า ไปในทางที่โน้มสู่โลกุตระ ซึ่งตัววิราคะที่แท้ก็เป็นโลกุตระธรรม คือการที่จะพ้นจากความ ติดอยู่คล้องอยู่ ในสังขารในโลก พอ มีสภาพจิตเป็นความคลายออกจากความยึดติดแล้ว คลายออกไปได้จริงๆพอคลายออกไปแล้ว มันก็มาถึงภาวะที่ว่าความยึดติดถือมั่นอะไรนั้นที่มันคลายออกมันก็หมดไป ภาวะที่หมดไปดับหายไปนี่เราเรียกว่านิโรธ เราก็ย้ายมา จากการตามดูความจางคลาย ก็มาตามดูความดับหายหมดไป ก็เลยมาถึงขั้นที่15คือศึกษาว่า จากตามเห็น ความดับหายไปหรือความดับหมดไปหายใจเข้า ศึกษาว่าจากตามเห็น ความดับหมดไปหายใจออกอันนี้ก็หมายถึงความดับหายไปของ สภาพความยึดติดถือมั่นอะไรต่างๆนี้ เห็นความไม่มีแห่งความยึดติดถือมั่น ที่เกิดขึ้นนั้น เห็นความดับหมดไปของกิเลสและความทุกข์ เห็นความดับหมดไปของความโศกเศร้าความกังวลสิ่งค้างใจการติดข้องกับอะไรต่างๆสิ่งที่กดทับบีบคั้นจิตใจต่างๆหมดไปสิ้น อันนี้มันมีความหมายถึงความดับทุกข์เราพูดง่ายๆก็คือความดับทุกข์นั่นเองตอนนี้ก็ มองเห็นสภาวะ ความดับทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของตนเอง ก็ตามดูสภาวะนี้ ก็มีประสบการณ์เป็นประสบการณ์ในจิตใจของตนเอง แล้วต่อจากนั้นก็ ก้าวเข้าไปยังข้อปฏิบัติขั้นที่16ซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย ก็คือเมื่อว่ากิเลสความทุกข์ความผูกมัดติดข้องค้างคากังวลอะไรต่างๆเหล่านี้หมดไปแล้ว มันคลายออกไปก่อนในข้อ14แล้วก็ ดับหมดไปในขั้นที่15พอมันดับหมดไปแล้ว มันก็เกิดภาวะที่เหมือนกับว่าสลัดตัวหลุดออกไปได้ ลอยตัวเป็นอิสระอันนี้ก็ภาวะที่ลอยตัวเป็นอิสระเกิดความปลอดโปร่งโล่งเบาทุกประการ ภาวะนี้เรียกว่าความสลัดคืน ความสลัดคืนนี้ก็คือความสลัดตัวหลุดออกมาลอยตัวเป็นอิสระนั่นเอง ทีนี้ภาวะนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ว่า คลายความยึดติดถือมั่นออกได้แล้วก็ดับความยึดติดถือมั่นดับความทุกข์อะไรต่างๆนั้นหมดไปแล้ว ภาวะนี้ก็เกิดขึ้นมาเองต่อเนื่องกัน ก็เป็นภาวะของความเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ทีนี้ภาวะอันนี้ก็เกิดขึ้นมาในใจของเราเอง พอเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ตามดูตามเห็น ตามดูภาวะที่สลัดตัวหลุดออกได้ลอยตัวเป็นอิสระมีความเป็น เสรีอย่างสมบูรณ์นี้ที่เป็นไปในจิตใจของตนเอง ตอนนี้ก็เป็น ภาวะที่ว่าพ้นจากโลกิยะพ้นจากการที่จมอยู่ในโลกมาสู่ภาวะโลกุตระอยู่เหนือโลกได้ อย่างน้อยเมื่อเราปฏิบัติอยู่ในขั้น ที่ว่ายังไม่บรรลุ มรรคผลนิพพานแท้ มันก็เป็นการชิมลางคือว่าท่านเรียกว่าได้ตทังคะ เป็น นิพพานก็ขั้นตทังคะชั่วคราวหรือวิคัมพนะขั้นที่ว่าได้อาศัยกุศลธรรมฝ่ายดีนั้น มากดมาทับ ข่มฝ่ายที่เป็นอกุศลไว้ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติมาถึงขั้นที่16ถึงขั้นที่ทำให้เกิดภาวะ ที่มีความ หลุดพ้นเป็นอิสระเสรีเราจะเห็นว่าการบังคับจิตให้หลุดพ้นนั้นมีตั้งแต่ ขั้นสุดท้ายของจิตตานุปัสสนาแต่นั้นเป็นขั้นที่บังคับจิตให้พ้น แต่มาถึงขั้นนี้เรามาสัมผัส ประสบการณ์ของความหลุดพ้นนั่นเอง มันคนละอย่างอันนั้นบังคับจิตให้พ้น คราวนี้สัมผัสกับภาวะแห่งความหลุดพ้นนั้น เมื่อมาถึงการสัมผัสกับภาวะแห่งความหลุดพ้นความ เป็นอิสระเสรีปลอดโปร่งโล่งเบาแล้วก็ถือว่าครบ วงจรของการปฏิบัติครบกระบวนเป็นธรรมานุปัสสนาขั้นสุดท้ายก็เป็นขั้นที่16ของการเจริญอานาปานสติ16ขั้น นี่ก็คือการที่นำอานาปานสติมาใช้ในการเข้าสู่ สติปัฏฐานครบทั้ง4หมวด การปฏิบัตินี้ก็โดยสาระสำคัญก็จบเพียงเท่านี้